หมาบ้า โอเคฮะ ก็เออผมต้องไปจัดการเรื่องหมา แม่งก็เห่านั่นแหละ <laughs> อ่าตอนนี้ผมต้องไปคุยกับ contact ฮะ contact ของภารกิจ Brotherhood Forever ภารกิจ เอ่อ
Where's these vampires coming from?
Dark Brotherhood
We need to wipe them out.
ที่จริงมันมีภารกิจหลักๆ เอ้ยหลักใหญ่ๆเลยก็คือภารกิจของ เอ่อ พวกกองโจรที่อยู่ใน มันเรียกเมืองอะไรวะ
So,
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอดูแมปก่อน <laughs> เออเมืองอะไรวะ ที่อยู่ที่เป็นเมืองโจรอะ เออลิทเทน เออลิทเทน
Cast a few spells.
โอ้
Am I supposed to be impressed?
ไม่ค่อยนั่นเลย โอเคครับคุย contact ใครวะเนี่ย
Dark Brotherhood. You look the type. Listen, there's this grim shield maiden walking the streets of Markarth.
โอ้ ไปมาคัด
Kill her. Now take this go, go.
Now take this go and go อืม โอเค งั้นผมจะให้นี่มาห้องทรมานเหรอเนี่ย โอ้ ไม่น่าเราจะอยู่ วินแฮมก็สมควรที่จะมีเนาะ ภารกิจของ Dark Brotherhood Hood ส่วนใหญ่ เป็นภารกิจฆ่าล้างโคตรอย่างเดียวนะฮะ คือ ก็คือรอบฆ่าไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าคุณไม่ทำภารกิจที่มาจาก เอ่อ นาเซียน ก็คุณก็จะไปหา Night Master มารดาราตรีของ Dark Brotherhood นะฮะ ก็เราเป็น listener ก็คือเราจะเราจะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ยินเสียงของ Night Master ฮะ แต่ผมเรียกว่ามารดาราตรี ผมไม่รู้ว่าทำไมเรียกมารดาราตรีนะ เออ เราต้องไปมาคัดใช่ไหมเยี่ยม เออ มาคัด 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 โอ้โหเหี้ยไกลวะ โอ้ ตรงนู้นเลย แต่อยู่ข้างนอกไม่เป็นไร โอเค เพื่อ คือปกติอะ ถ้าเป็นพวกคำสั่งให้ฆ่าเป้าหมายเลย มันก็โอเค แต่ถ้า คือแต่ถ้าไปคุยแต่ถ้าเราไปคุยกับไอ้เป้าหมายเราเนี่ย มันจะมีคำสั่งอย่างเดียวว่า เฮ้ย you are my target หรือไม่ก็ เฮ้ เฮ้ มึงตายแน่ ประมาณนั้นนะฮะ ก็นั่นไง เจอละ โห ผมมันก็เจอเลยวะ นี่ใครวะ
Did you want something? I'm quite busy.
เอาภารกิจของเราก็คือฆ่าอีนางนี่นะฮะ ก็แกคงไม่ทำไม่ได้แล้วมั้งเฟีย นี่ภารกิจของ Dark Brotherhood เรียบร้อย Dark Brother Brotherhood Forever มีอะไรบ้างในในของในนี้เนี่ย โอ้ ของ Imperial หมดเลย โอเค เราก็ เนี่ย มาอีกแล้ว Approach the Night Mother โอเค ถ้าคุณอยากต้องการแบบว่า คือภารกิจนี้เป็นภารกิจ forever ตามชื่อมันเลย forever จริงๆ คือมันไม่มีวันสิ้นสุดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของ เอ่อ เกมนี้ เอ้ย ของ ภารกิจของ Dark Brotherhood เลยฮะ ถ้าขึ้นนี้เมื่อไหร่แสดงว่ามันจะ มันโบนัสก็คือว่าคุณจะหา คุณก็แค่ไปหา contact ผู้ติดต่อ แล้วก็ไปฆ่า target แล้วคุณก็ได้เงินมาแบบ แค่ทำทำหายเลยฮะ ก็แค่คุณก็แค่แค่ไปรอบฆ่าเขา แต่แค่มันจะเสียตรงที่ว่าคุณจะต้องวิ่งหนีไอ้พวกที่เป็นพวกไอ้พวกยาม และยามแม่งก็แต่ละคนแม่งโอ้โหไม่ไม่บอกกูเลยว่าแม่งแม่งเก่งขนาดนี้ คือ มันเก่งนะฮะ พวกยามอ่ะ ไม่ใช่มันอ่อนๆ แต่ที่เราเห็นมันอ่อน เพราะว่ามันเราเจอแต่ตั้งแต่แรกไง <laughs> ไอ้พวกที่มันเจอหลังๆอ่ะมันรู้สึกอ่อนกว่าเยอะเลย โอ้ย โอเค แล้วเราจะไปหา Night Mother กันนะฮะ มันดาราตี หรือราตีมันดาวะ Night Mother โอ้ช่างแม่งเหอะเรื่องของเรื่อง Night Mother ดีกว่า ง่ายเยอะเลย มานั่งมานั่งแปลมาภาษาไทยนี่ นี่คือ ฐานทัพใหม่อะฮะ ซึ่งเป็นฐานทัพที่นาซินกับเราอะ เจอ
You may be listener and head of the sanctuary,
เราเป็นคนพวกเรา สร้างมา
but your recent behavior sets a bad example.
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปหา Night Mother เราไปชมบ้านเมือง เอ้ย ชมแถวๆนี้กันก่อน อุ้ย อันนี้คือโจ๊กเกอร์นะฮะ อะไรวะ ภารกิจอะไรวะ เพนาซีเดอะไฟ โอ้ ที่ผมต้องหันเร็วเพราะว่าเนี่ยไอ้ภารกิจเชียไอ้ไม่ใช่ภารกิจเชียเนี่ยไปถึงคือเป็นโหมดอะเป็นมอดเออ
You may be listener and head of the sanctuary, but your recent... Excellent. Now we can get back to business.
เอติงบีเฟ อร์
I think it's best we just forget this ever happened and move on, hmm?
เออฮอตแฟมิลี่ ทำเชี่ยอะไรวะ นี่อะไรเนี่ย ทำไม
Yes, listener.
ทำไม อกมึงแหลมอย่างเงี้ย
How may I serve? How may I serve you, my listener?
แล้วมึง เป็นอะไรเนี่ย
Walk always in shadow,
แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ย
listener.
เออ เออเป็นคนเป็นพอชุดแล้วมั้งช่างแม่ง นี่อะ Night Mother อ่ะของขอตั้งเป็นมารดาราตรีหรือว่าระหว่าง Night Mother กับมารดาราตรี ผมจะพูดอันไหนดีกว่ากันเนี่ย มารดาราตรีเพราะดีรู้ล่ะ Night Mother แม่ง
Yet another child has prayed to their mother.
Speak with a nervous patron at Candlehearth Hall in Windhelm.
อีกแล้ว โอ้
Accept his gold, then kill the target. So begins a contract bound in blood.
เยี่ยม ก็เป็นภารกิจที่ปิดประตูแม่งก่อนเหมือนกัน เหี้ยน่ากลัวว่ะ ก็คือภารกิจที่ Forever Dark Battle Dark Brotherhood Forever แล้วก็เราแค่จัดการเงิน ส่งเงินให้นาซี น
How may I serve you?
และนาซีนรู้ทำอะไรยังไม่รู้นะ
Things proceeding well, listener?
ผมอยากบอกว่า เออเมื่อก่อนนะฮะ ก่อนที่จะเราเป็น listener เนี่ย จะมีคนนึงซึ่ง เออเป็นหัวหน้าของเราฮะ ซึ่งตายไปแล้วครับตอนนี้ ก็เราก็เป็นหัวหน้าขึ้นมาขึ้นแทนนะฮะ ถ้าเราไม่มีเราก็ก็คงเป็นนาซีนนะฮะ ที่ที่ได้ที่ได้เป็นหัวหน้าต่อไปของ
Yes, listener?
Dark Brotherhood ใน Brotherhood แล้วนึกถึง Assassin's Creed วะ ช่างแม่งนะฮะ อ่าภารกิจนี้มันภารกิจ forever นะ คุณก็ถ้าคุณทำภารกิจนี้ได้ เอ้ยทำภารกิจนี้ได้ดิ คุณทำพังภารกิจเนี้ย มันก็ไปเรื่อยๆ คุณก็ได้เงินมาไงเงิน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  แล้วเป็น เอ่อ เป็นแหล่งทำเงินของคุณได้เลย เพราะว่าแต่เพียงแค่ว่าคุณต้องหา target ให้เจอ แล้วคุณต้องหนียาไอ้พวกยามบ้าๆพวกนั้นให้รอดพ้นจบนะฮะ นี่ภารกิจเชี่ยอะไรเยอะเนี่ย อ่าฮากอนออฟเฟอร์อิสลันให้ภารกิจหาอิสลันเหรอ ไม่เอาดูอ่ะ ตอนนี้ผมไม่อยากอยากทำไอ้ภารกิจพวกนี้อยู่ โอเคฮะ ผมต้องไปภารกิจของพวก Brotherhood Thief พวกโจรนะฮะ ที่อยู่ในสลิปแทนสำหรับพวกเราที่เป็นโดวาคิน เราสามารถเป็นได้ทุกอย่างมาก แม้กระทั่งแวมไพร์หมาป่า เวอร์แบร์มนุษย์มนุษย์หมี มนุษย์หมีป่า แล้วก็ไม่รู้พวก Dark Brotherhood หรือว่าพวกเดนเดผมพวกเราพวกเราก็สามารถยังเป็นได้ เราเป็นเป็นแทบทุกอย่างแล้วก็ เชี่ยมังกร ไอ้เหี้ย fast travel ไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้ว เอ้ยได้ป่าวะ หนีโอ้ได้ยังได้ยังยังได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้ยกูนึกว่าหนีไม่ได้ ชิบหายมาดิ ถ้าหนีไม่ได้นี่ผมโมยุ่งนะ คือผมไม่ได้กลัวมังกรนะ แต่ว่าแบบ <laughs> ขี้เกียจอะ <laughs> ขี้เกียจสู้มันไม่ต้องวิ่งได้ตามมันจงจงวิ่งไล่ จงไล่ฆ่า จงยิงมัน จงล้มมัน จงหักคอมัน แล้วจงสูบวิญญาณมัน <laughs> สำหรับหลายคนที่ถามว่าโดวาคินคืออะไร หรือว่าดราก้อนบอลคืออะไรนะฮะ มันก็คืออวตารร่างหนึ่งของมังกรนี่แหละ หรือร่างจุติมังกร ถ้าแปลโดยตรงๆก็คือร่างจุติมังกร ก็ทับของเราก็คือเรียกว่าอวตารมังกรนะฮะง่ายๆ แล้วคุณจะ อ๋อหิ่งห้อยน่ารักจังเลยเงียบ อ่าภารกิจอะไรวะเนี่ย เอ้ย ไอหมา ตรงนั้นมีสมบัติไงอะ เออ ปรับเสียงได้วะเดโดเรมีฟาซอนเออโอเค โอเคฮะ <laughs> มาต่อกันดีกว่า เดดเบล ผมตรงนะ มันมีชุดหนึ่งอ่ะพี่ต้องพี่ที่ต้องไปเอาเดดเบลอ่ะ ไอ้ต้นไอ้ดอกไม้เนี่ย หาให้ได้แล้วก็ มานำมาตี แล้วก็ผมก็วิ่งไล่หาตั้งแต่ ตั้งแต่ลิปแทนยัน ไวรัน <laughs> หาไม่เจอ แล้วพอผมก็มามาที่นี่แล้วเจอเดดเบลอยู่ดอกหนึ่งเชี่ยไอ้ห่า โอเค คุยกับใครวะ อ๋อ นี่
So, what do we have here?
กูรุม เอียอะไรกูรุมไอเหรอ
Hmm. Let me guess.
Let me guess by you scan
By your scent, I'd say you were from the...
เอ่อ นะฮะ
I
ก็ Golden Bone เป็นภารกิจของบ๊อบผู้บัตเตอร์ฮูด
deal. Oh, I'm sorry to say I know very little about that, uh, bee farm. Maybe I did, maybe I didn't.
เออ
All right. I was approached by a woman who wanted me to act. She flashed a bag of gold in my... I brought in the coin and walked away with her. Not at all.
เออภารกิจ นี้แบบ
However, I did note, in this business we rarely...
ไปไม่ได้ผมก็ต้องเดี๋ยวค่อยๆไปเรื่อยๆก็คือแบบเร่ง รีบจริงๆอะฮะเพราะเป็นภารกิจที่ไม่ก็ไม่ได้
Now, since the transaction is done,
ยากเย็นแสนเข็ญเท่ากับอีภารกิจตะกี้นะฮะ
I'll be on my way.
Shadow Gulum-ei อันนี้ Shadow Gulum-ei ก็คือพูดง่ายๆก็คือ
You again. We have nothing else to discuss. Now move.
ก็คือเราก็แค่ ตามหลังเจ้านี่ฮะ ก็เหมือนภารกิจที่ว่าอยากให้ไอ้เป้าหมายเราอะสังเกตเราได้ Yeah nice สีบละ น่าสงสารมัน ไม่อยากฆ่ามันเลย โอเคฮะกูรุมไอก็ไปเรื่อยแล้วก็ตามไปเรื่อยฮะ แล้วผมก็จะ ใช้วิธีการ the magic of, of video นะฮะ ในการเร่งมันนะ เพราะว่าแม่งกว่าจะเดินไปถึงนั่นเฮียโคตรนาน ไปโหลดมอดโหลดมอดมาจากที่ไหนก็ได้แหละ ก็จะมีพวกม้าแปลกประหลาดม้าเตะทีนึง ม้าเตะกระเด็นหรือม้าพลังชนกระแทกม้าม้าโดพาคินยังมีเลย ผมไม่รู้ว่าพวกคุณคิดยังไงเนี่ยเอาม้าเป็นน้ำม้าโดพาคิน โดนที่อะไรวะ อ๋อ ลูกตุ้ม โอ้ยเกือบไปแล้ว
Time to end this
What's that?
อ๋อตีใครวะกู ไม่ทำไมใช้ระเบิดระเบิดทีนึงนี่คือตายหาหมดเลยนะฮะ ไม่
What was that?
เข้าเลยนะฮะ โอ้โหรุนแรง ใครว่ายน้ำอยู่วะ
Where did you come from?
เป่านิ่งยิง เอ๊ะ ข้างบน อ๋อ ทางลัดเหรอ ไปดีกว่า เฮ้ยเผื่อจะมีอะไรดีๆ โอ้สวัสดี นี่รังอะไรวะ แมงมุมแน่ๆเลย ไอ้กระจอก เอ้ย แกไม่คู่ควรจะเจอพวกกับข้าหรอก ไอ้พวกที่ตายเพราะไอ้พวกแมงมุมเนี่ย มันไม่ได้เรื่องเลยสักคน แค่โดนพิษ โอ้ ผิดทางเหรอวะ แล้วกูย้อนมาทำไมเนี่ย โอ้ย โอ้ยใคร โอเคแล้วก็ไปเรื่อยๆนะฮะแล้ว
Someone there.
ใครอ๋อ โอ้โหนี่ดิชอบ ฉากเนี้ย
I thank you for your protection, Allmaker.
เอ้าตายไปด้วย มา ใครหน้าไหนบุกเข้ามาเลยกูก็ไม่กลัวแล้ว
You picked a bad time to get lost, friend.
สวัสดี อ้าว เออไม่อีนาบนะโอ้หัวกิ้งหัวกิ้งหัวกิ้ง อ้าวทางไหนละลืมเอาทางนี้
What's that?
โอ้
There was no
โอ้ไม่น่าเลยอ่ะผมฆ่าหมาแล้วอะอะไรวะ
way.
โอ้ เจ็บนะถ้าโดนอ่ะ เออโดนละ สวัสดีไม่มีใครอยู่ใช่ไหมทางนี้เหรอพี่หรือทางนี้เอ๊ะหรือทางนี้ เอ้าแล้วกูยอมมาทำไมเนี่ย อ๋อต้องทางนี้สิ โอ้ไม่เห็นทาง ตาบอดแล้วกู สวัสดีมีใครอยู่แถวนี้บ้างไหมผมต้องการผมต้องการฆ่า โอ้พลาดนิดนึง เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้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 มันไปหน่อย โอ้หัวหน้าเหรอเนี่ย โอ้ก็แค่หัวหน้า นี่คู่เรามาลาดกูทำไมเนี่ย อันนี้มีที่อะไรบ้างเนี่ย อะไรวะอะไรวะอะไรวะ นั่นเอาให้อ่านใช่ไหม อะไรวะอีโกลุมเอยโกลุมเอย <laughs> พอ พอเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่ามันลานตามากเลย <laughs> เปลี่ยนเป็นเป็นเนี่ย ลืม เอออยู่ไหนวะ จะได้ จะได้ว่ากูแถวๆนี้นะ เอ๊ะเหี้ยหายไหนวะ เอิม เอิม มึงเอามึงเอาไว้ไหนเนี่ย นี่กันหนังสือไม่ใช่เหรออ๋อเนี่ย เยี่ยม Return to Mercer Play Mercer Alex Mercer หรือเปล่าวะ เปิดประตูเซ่ ข้างในนี้มีเหี้ยอะไรมั้ง ว้าวอะไรเนี่ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะน่าฆ่าจัง โอ้ยมีตัวด้วยมีตัวด้วยมา อ๋อผ้าขอโทษที น่ารักจังเลย โอ้ย สุดยอด เบา ก็ตามจริงอะว่าอันนี้พูดถึงเรื่อง werewolf หน่อยไอ้พวกเนี้ย werewolf กับไอ้พวกเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะ ศัตรูคู่คู่ล้างคู่กัดมาชาติปางไหนก็ไม่รู้นะแต่รู้สึกว่ามันต้องฆ่ากันจริงๆอ่ะเพราะว่าฝั่งแวมไพร์อ่ะมันเน้นกำลังไอ้เน้นพลังเวทนะแต่ฝั่งนี้คือกายภาพล้วนๆเลย <laughs> ก็อัปเกรดรุ่นนี้มากมายถ้าคุณได้เออโซลไลท์ อันนี้มาหาหาเจอก่อนก็ได้อะเพราะว่ามันยังไงก็เดี๋ยวยังไงยังไงก็เราก็ต้องเจออยู่แล้วภายในภารกิจไหนสักแห่งหนึ่งในภารกิจของโซลุสเนี่ย มาถ้าคุณเจอพวกเนี้ยคุณก็ไปตามหาก่อนก็ได้เพราะว่าบางที่เป็นภารกิจด้วยและบางที่ถ้าคุณสมมติว่าคุณไปเคลียร์แล้วอ่ะ คุณไปเคลียร์แล้วแล้วเจอภารกิจที่มันที่เราภารกิจตรงที่เราเพิ่งไปเคลียร์เนี่ยก็คือเราแทบไม่ทำอะไรทำอะไรเลยก็คือแบบได้ภารกิจฟรีๆ ภารกิจฟรีๆแล้วก็ได้เงินฟรีๆแทบไม่ต้องทำอะไรเลย คำหน้าไปเรื่อยก็คือเคลียร์เคลียร์ dungeon ให้หมดให้หายเหี้ยนนะพวกนั้นก็จัดการให้หมดนะฮะ เฮ้ยภารกิจอะไรวะส่งส่งรายงานให้กับเมอร์เซอร์แล้วก็กลายเป็นพวกอีวอลเลต ไม่ใช่แล้ว โอ้เปิดประตู ทางลับของพวก มันเรียกว่าประตูอะไรวะ <laughs> มัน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 ไม่ค่อยมีเรียกชื่อนะมันมันเรียกว่าพวกกองโจรแต่ว่าที่จริงอะไอ้ข้างในมันเรียกว่า Brotherhood เหมือนกัน พวกสมฮูดเย่ โอเคเม อร์เซอร์เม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 อร์เซอร์
Good to see you again, friend. What's on your mind?
เมอร์เซอร์เมอร์เซอร์เมอร์เซอร์
Yeah,
I thought it was.
something.
I'm sorry to. Now, did Gulum-ei give up? Yeah. This is grave. Karliah, after we discovered what she'd done, Karliah and I were like, only we knew where she was.
เอา มาละเรื่องคารายมาละ
We have to go out there before.
อันนี้คือเนื้อหาหลักเนื้อหาของ
Yes. Prepare yourself and meet me at the ruins as soon as you can.
ไอ้ฝั่ง เนี้ยฮะ ฝั่งพวกกอง โจร
We can't let her slip through our fingers.
ถ้าเปรียบเทียบระหว่างกองโจรกับพวก Double Brotherhood น่ะมันต่างกันตรงไหน <laughs> มันต่างตรงที่ว่า
I know things don't start getting better soon.
Dark Brotherhood เนี่ยคือเน้น ฆ่าแล้วก็ได้เงินแต่นี่คือเน้นทำภารกิจ
But they look for work elsewhere.
Hey,
ไปขโมยไป
I still have a contact in town.
วางเพลิงหรือ ว่าไป
Have some work for us.
ทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมแหละ
I
เออนี่คือ ภารกิจของเจนี่เลย
that's right.
แล้วก็ส่วนเรื่องที่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปทำ ทำพลาดหรือว่าไปเผลอไปตี
Pause a moment.
ไอ้พวกยามน่ะ
What did you think about that?
ถ้าเป็นถ้าคุณอยู่ในพวกเพราะ ถ้าคุณอยู่ในพวกกองโจรนี้แล้วอ่ะ
Your idea right?
คุณก็ไม่เป็นไรอะฮะถ้าคุณโดนจับ
Tell you exactly what I
เพราะว่าจะมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ
Well, yes, please.
เอ่อพวกแชร์ ลิงอะไรอย่างแหละ
I think if we don't catch
คือแบบเอา เงินยัดยัดหน้าพวกยามอะทั้งหลายแหล่
Sorry, lad. I've got important things to do. We'll speak another time.
แล้วก็เราก็โดนปล่อย นี่คือสิ่งที่ดีนะฮะ โอเคฮะก็ถือว่าเป็นการจบ part หนึ่งนะฮะสึกรู้สึกว่าผมเล่นนานมากเลย โอเคนั้นก็ไหนๆก็ save เย่ save แล้ว ไงต่อจ๊ะ save แล้ว save แล้ว <laughs> อันนี้ผมต้องชอบจบแบบเนี้ย แบบสวยงามมาก เดี๋ยว ที่อะไรวะ ลืมละ ที เอฟ ซี ป่าวะ เออ ที เอฟ ซี มาเยี่ยม อันนี้ถ่ายไปดิ มานะฮะ ก็ถือเป็นการจบคลิปที่สวยงาม อ๋อ ไม่ได้อีก เจริญแล้ว บูไม่มีการขึ้นที่นะฮะ เพราะว่าฝั่งนี้พวกเราหมด เยี่ยม ก่อนก็จบเถอะ <laughs>